สวัสดีค่ะหนิงหนิง Daisy Daisy ค่ะ มาริกาแพทย์เกียรติเจริญค่ะ ชื่อเล่นคือหนิงหนิงนะคะ อายุ 23 ปีค่ะ ก็จบจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ สาขา วิทยุและโทรทัศน์คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ตอนนี้เป็นศิลปินอยู่ในวง Daisy Daisy ค่ะ นิยามความเป็นตัวเองเหรอ หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่เฮฮานะคะ แต่ว่าคนอื่นก็จะมองว่าหนูเป็นคนที่แบบ นิ่งๆเงียบๆอะไรแบบนี้ใช่ แต่ว่าถ้าให้หนูแบบนิยามตัวเองนะหนูว่าหนูเป็นคนที่แบบ ก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับคนง่าย friendly อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ถ้าให้เล่าจริงๆคือต้องยาวมากแน่เลยเพราะว่าแบบ ค่อนข้างที่จะตั้งแต่ ประถมเลยคือหนูเป็นคนค่อนข้างที่จะจริงจังกับเรื่องเรียนมากๆแบบว่า คือเหมือนเราปรับตัวไปตามเขาเรียกว่าอะไรอะ สังคมเหรอโดยรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเข้าไปตอน ประถมเนี่ยทุกคนแบบต่างแข่งขันกันเรียนเราก็แบบเราก็ต้องแข่งขันกับเขาอะไรเงี้ยเราก็ต้องตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคะเราก็จะแบบทำทุกอย่างแบบตั้งใจเรียนมากนั่งหน้าใส่แว่นหนาเต๋ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอ มีกิจกรรมอะไรให้เราทำเราก็แบบทำทุกอย่างแบบไปแข่งอะไรแบบแข่งบาสแข่งปิงปอง วอลเลย์วิ่งอะไรเงี้ยหนูแบบลงหมดทุกอย่างเพราะว่าแบบเหมือนมันอยู่ในสังคมแบบนั้นอะแต่พอแบบเข้ามัธยมมาใช่ปะคะทุกคนก็เป็นแบบ เหมือนมันจะมีช่วงที่ ไม่ได้สนใจเรื่องเรียนอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยหนูก็แบบเขาเป็นแบบนี้กันหรออะไรเงี้ยหนูก็แบบมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ เหมือนหลุดไปบ้างนิดนึงอะไรค่ะแต่ก็กลับมาช่วงประมาณมปลายก็จะเป็นเด็กกิจกรรมเป็นนักเต้นของโรงเรียนจริงๆเต้นมาตั้งแต่มต้นแหละแบบประมาณมสองก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์มาตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มหาลัยก็ทำกิจกรรมก็คือจริงๆเป็นเด็กกิจกรรมมาตั้งแต่ เด็กๆจนถึงตอนโตเลยใช่ ค่ะก็ก่อนหน้านี้อยู่วง Seven Sense มาค่ะแล้วก็เหมือนพอปิดตัวไปปุ๊บแล้วก็ มาอยู่วง Daisy Daisy แต่ว่าถ้าเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วมันก็มาจาก เหมือนตอนเราอยู่ชมรมเต้นตอนประมาณมัธยมใช่ไหมคะก็มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแบบคนที่ casting อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาที่โรงเรียนแล้วก็หาคนไปเป็นแบบถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะของค่ายค่ายหนึ่งเราก็แบบเหมือนเขาก็เรียกให้คนในชมรมไป cast อะไรเงี้ยเราก็ได้ตรงนั้นมาแล้วพอได้มาปุ๊บพี่เขาก็แบบ คอยให้งานอื่นๆมาเรื่อยๆแบบบางทีก็มีไป cast โฆษณาบ้างไปถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆ ก็ ตอนแรกค่อนข้างที่จะปรับตัวไม่ค่อยได้แบบตกใจเหมือนตอนที่ เหมือนวงเก่ายุบไปอย่างเงี้ยเราก็แบบ เหมือนเราก็เหมือนมันหาทางไม่ค่อยเจอว่าเราจะไปทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบเหมือนพี่พิมพ์แบบพี่โตโน่อะไรเงี้ยเขาก็ชวนมาอยู่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเป็นกันเองมากกว่าวงเก่าเริ่มแบบเริ่มรู้ว่าแบบ มันเป็นแบบนี้นะระบบไอดอลแบบเราต้องทำตัวอะไรยังไงก็เริ่มแบบรู้สึกสบายแบบไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ฝืนอะไรค่ะรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้เล่นเกมค่ะ <laughs> ติดเกม <laughs> ไม่ยังไม่ได้ cast ค่ะแต่ว่าแบบมี plan ว่าจะ cast ตอนนี้กำลังฝึกฝนอยู่ทั้งเกมแบบในโทรศัพท์แล้วก็เกมในคอม ตอนนี้ในคอมชอบ Valorant ยิงปืนในโทรศัพท์ก็ยิงปืนเกมชื่ออะไรนะ Call of Duty ป่ะแล้วก็ ROV ค่ะ ถ้าเกิดชอบจริงๆก็ เหมือนไม่ได้ ไงเดียเน้นเป็นสีมากกว่าค่ะชอบอะไรที่มันเรียบๆแบบว่าดำขาวอะไรอย่างเงี้ยชอบไม่ค่อยชอบลวดลาย แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ไม่ค่อยมีอะไรที่แน่นอนเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบบางทีเราไปงานวงเราก็ต้องแบบน่ารักนิดหน่อยอะไรอย่างงี้แบบไปข้างนอกมันแล้วแต่สถานที่แล้วแต่แบบกาลเทศะว่าเราไปไหนมากกว่า หนูไม่ค่อยออกกำลังกายเลยแบบการออกกำลังกายของหนูคือการซ้อมเต้นของวงแค่นั้นเลยแบบแต่เรื่องการดูแลผิวพรรณอะไรอย่างงี้ก็มีกินพวกอาหารเสริมบ้างค่ะแบบทั่วไปวิตามินซีวิตามินบีคอลลาเจนอะไรแบบนี้มีบ้างแล้วก็แบบทาครีมหนูจะชอบซื้อสกินแคร์แต่ว่า ไม่ค่อยได้ทาค่ะไม่ค่อยชอบอาบน้ำ <laughs> เราเล่นเราเล่นทันปะ ถ้าเป็นความลับเกี่ยวกับนิสัยคือหนูว่า สิ่งที่แบบเขาเรียกอะไรคนไม่ค่อยเป็นคือหนูชอบเห็นของหมดคือแบบหลายคนอาจจะไม่ชอบให้ของหมดใช่ป่ะแบบอุ้ยหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือหนูแบบเย่หมดแล้วหรือเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนหนูไม่ชอบเห็นอะไรที่มันแบบเหลือหรือแบบพวกสกินแคร์หรือว่าแบบอะไรก็ตามที่หนูใช้อะแบบถ้ามันหมดเมื่อไหร่หนูจะรู้สึกดีใจมากอะไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าก็เสียใจลึกๆเหมือนกันนะเพราะว่าหนูต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ ถ้าของรักของห่วงที่สุด ห่วงแมวค่ะแมวที่บ้านใช่ตอนนี้มีอยู่3ตัว คิดว่าน่าจะเป็นรอยยิ้มค่ะ แบบหลายๆคนชอบบอกว่าแบบชอบเวลาเรายิ้มนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นิสัยแบบแฟนคลับส่วนมากอะที่มาตามแรกๆเขาก็จะแบบ เขาบอกว่าเข้ามาหาเพราะแบบเออชอบแค่แบบภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คนที่อยู่ด้วยกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเออที่ตามอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าแบบ ชอบนิสัยเราเลยแบบชอบที่เราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย น่าจะ พิกเลตค่ะ คือเขาบอกว่าหนูเหมือนตัวพิกเลตในเรื่องหมีภูที่แบบเป็นหมูสีชมพูอะไรค่ะ ถ้าไม่ติดเรื่องเงิน อยากเป็นคนเลี้ยงแมวมาค่ะ อยู่ในแบบคาเฟ่แมว เล่นเกมก็ได้อะใช่อะเล่นเกมดีกว่า แบบค่ะ แบบ เป็นรับบทเป็นนางยกตัวอย่างแบบ อย่างเงี้ย ได้แบบอย่างเงี้ยพี่แบบอย่างเงี้ยเคยจะติดปากแบบชอบพูดแบบอย่างเงี้ย <laughs> ฝากพวกเรา Daisy Daisy นะคะ ที่ Facebook Fanpage Daisy Daisy ค่ะ ส่วนYouTube นะคะ Daisy Daisy Official ค่ะ ส่วน Instagram และ Twitter คือ Daisy Daisy Idol ค่ะ ส่วนของหนูเองนะคะก็ จะเป็นคำว่าหนิงหนิงแล้วก็สมมติในเพจก็จะเป็นหนิงหนิงเว้นวรรค Daisy Daisy IG ก็หนิงหนิงจุด Daisy Daisy ค่ะอ๋อ Twitter เป็นหนิงหนิง Daisy เพราะว่ามัน Daisy Daisy ไม่พอ ก็เลยได้แค่หนิงหนิง Daisy นะคะ ฝากด้วยนะคะ อ๋อแล้วก็เพลง มีเพลงทั้งหมดตอนนี้มี 3 เพลงนะคะ เพลง Daisy Daisy เพลง Heal แล้วก็เพลงตึกตักนะคะ ที่หนูบอกไปข้างต้นว่าหนูฟังอยู่แค่ 3 เพลงนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปฟังนะคะ ในช่องทาง YouTube Official ของพวกเราค่ะ เย้